ลองจอดที่ฝ่ามือได้เลยนะครับ โดรนขนาดใหญ่นะครับตัวนี้นะครับต่างๆที่เราจะเล่นกันนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าตัวนี้คือขึ้นนะครับนี่ลงนะครับ อันนี้หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ตัวนี้นะครับ เดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ ตัวนี้ เอียงไปด้านซ้ายนะครับ เอียงด้านขวานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมาปรับกล้องนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับกล้องตัวนี้ high speed นะครับ ต้องการ speed ที่แรงขึ้นก็ปรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับขึ้นขึ้นลงนะครับ ตัวนี้ขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่กันกันข้างกำแพงนะครับ ข้างห้องหรือข้างสิ่งกีดขวางนะครับ ตัวนี้จะมีเสียงเตือนนะครับ เวลามีสิ่งกีดขวางนะครับ ส่วนตัวนี้จะทำให้ calibrate นะครับ ตัวนี้ calibrate ทำให้ บินนิ่งขึ้นนะครับ ก่อนที่ขึ้นนะครับ ควรจะกดตัวนี้นะครับ เรามาเล่นกันเลยครับ ก่อนเล่นนะครับ กดเปิด ที่ตัวเครื่องนะครับ วางให้ที่ราบนะครับ เสร็จแล้วกดที่รีโมทนะครับ กดที่รีโมทนะครับ แล้วกด ตัวนี้ calibrate ไปครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ แสงไฟจะมีการเปลี่ยนนะครับ แล้วกด ตัวนี้นะครับสองครั้งนะครับเครื่องขึ้นเลยครับ เครื่องขึ้นเลยครับนี่ครับ เดินหน้าโอ้ยขึ้นนะครับ เดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ เดินหน้านะครับ อันนี้ครับปุ่มนี้นะครับ ผมจะหมุนหมุนหมุนหน้าเข้ามานะครับ ตัวนี้ปรับกล้องนะครับ ดูครับ เห็นไหมครับ ตัวปรับกล้องนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับง่ายๆนะครับอ่าผมลองผมลองนี่ด้านข้างนะครับ อันนี้กดมุมด้านข้างด้านขวานะครับ ถ้าหมุนหมุนขวานะครับ หมุนหน้า แล้วก็เดินหน้าเลยครับ เดินหน้าไปด้านนู้นนะครับ ลองดูนะครับ เบรกนะครับ ถอยหลังมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ หมุนนะครับ เดี๋ยวลงจอดเลยครับ ตัวนี้ลงจอดได้เลยนะครับ เข้าไปลงจอดที่เดิมเลยครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันค่อนข้างจะนิ่งนะครับ ตัวนี้ เนี่ย เดี๋ยวลองจอดที่ฝ่ามือได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เยี่ยมเลยครับ ตัวนี้เล่นง่ายครับ